สวัสดีครับ วันนี้มุกคลายเครียดของเรามีมุกมุกนึงมานำเสนอครับ อาจจะไม่ฮาเท่าไหร่ แต่อาจจะทำให้ทุกท่านหายเครียดไปเลยก็ได้ครับ มีชายหญิงอยู่คู่หนึ่ง ชื่อนายเอและนางบี เขาทั้งคู่ได้คบหากันมาเป็นเวลานานนับ10 ปี จนวันนี้เขาได้เข้าร่วมพิธีสมรสด้วยกัน ทุกอย่างดูเป็นไปด้วยความราบรื่น ไม่มีติดขัดอะไรเลยครับ แต่และแล้ว นายเอได้ถามนางบีว่า ที่รัก ตั้งแต่คบกันมาเนี่ย คุณเคยนอกใจหรือนอกกายผมบ้างไหม หญิงสาวทำท่าวิตกกังวลเป็นอย่างมาก เธอทำอะไรไม่ถูก ตัวเย็นเฉียบเลยล่ะครับ แต่และแล้ว เธอก็รวบรวมความกล้าทั้งหมด เพื่อที่จะบอกชายคนที่เธอรักที่สุด แต่มีข้อตกลงว่า ถ้าฉันบอกไปแล้วอ่ะ คุณจะต้องห้ามโกรธ แล้วก็ห้ามเกลียดฉันด้วยนะที่รัก นายเอตอบตกลง นางบีจึงเริ่มเล่าว่าฉันเคยนอกใจคุณทั้งหมด3 ครั้ง ครั้งแรกคุณจำได้ไหม ตอนที่คุณจะเรียนมหาลัยไม่จบ เพราะคุณติดเอฟเยอะมาก อืม ใช่สิ ผมเกือบเรียนไม่จบ แต่เพราะว่าโชคช่วยเลยทำให้ผมจบมา นายเอกล่าว นางบีจึงพูดไปว่า ไม่ใช่หรอกที่รัก ที่คุณจบมาได้ เพราะฉันไปนอนกับผอ.โรงเรียนของคุณมา คุณรู้หรือเปล่า นายเอถึงกับตกใจ แต่นายเอก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าเธอทำเพื่อเขา นายเอจึงถามกลับอีกว่า และครั้งที่สองล่ะ นางบีจึงเริ่มเล่าให้ฟังอีก นี่ คุณจำได้ไหม ตอนที่คุณทำงานบริษัท แล้วเขาจะเลือกหัวหน้าแผนกคนใหม่น่ะ อืม จำได้สิ นายเอกล่าว นั่นแหละ ฉันก็ไปนอนกับหัวหน้าแผนกคนเก่าของคุณมา เพื่อที่จะให้คุณได้เป็นหัวหน้าแผนกคนใหม่ มีงานการที่ดีทำ และยังได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นอีกนะ นายเอกล่าว เธอช่างเป็นคนดีเหลือเกิน เธอทำเพื่อผมขนาดนี้เลย เธอนี่เหมาะจะเป็นแม่ของลูกผมจริงๆ แล้วเรื่องที่สามล่ะที่รัก นายเอกล่าว เรื่องที่สาม คุณจำได้ไหม ตอนที่คุณได้ลงเลือกตั้งเป็นประธานชมรมกอล์ฟน่ะ อืม จำได้สิ โห ตอนนั้นทุกคนเลือกผมหมดเลยนะ นายเอกล่าว นั่นแหละ ฉันต้องไปนอนกับคนที่จะให้เสียงคุณไง เพื่อที่จะให้คุณได้เป็นประธานชมรมกอล์ฟ นายเอกล่าวด้วยเสียงตกใจสุดขีด คุณจะบ้าหรือเปล่า คนที่มาเข้าเลือกผมมีตั้ง36คนนะ นางบีบอก ก็นั่นแหละ ฉันบอกคุณแล้วว่าห้ามโกรธฉัน ห้ามเกลียดฉัน ฉันเป็นคนไปนอนกับผู้ชายคนพวกนั้นมาเองแหละ ทั้งหมดเลยเหรอ นายเอกล่าว ใช่ ทั้งหมดเลย นางบี